แล้วมาบัดนี้พวกสนมนางใน นี่ได้มาเราถึงห้องสวนอาดุทยานได้มาชมมาลาอยู่วางสวนโนมวนมา ฟ้าหยาดเอ้ย จ้า ให้สวงใจสาเดลาเฮามาชมมาลาให้หายเศร้าหาย ฟ้าหยาดเอ้ยคนสวย
อย่ามาแม่ลูกอย่ามาทางกลาง นางอย่ามา
จัด blocking จัดสวดทรงกันครับ นางเอกใหม่ นางฟ้าหยาดใหม่ครับเพิ่งฝึกนะครับ
เอาไม่ลูก ม่อนลูกม่อน
แล้วมาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ ปีนี้แนวน้อจอยจอยบัดลมเป่าใบเม็ก บัดลมตีใบแค่ได้แต่เวทนา โอ เขาผู้มีแฟนสอนคือสิ เขาผู้มีแฟนสอนนอนคนเดียวได้แต่เปียว
เอา เอ้ย อันอย่าไปว่าเขาสิหลงเขาเป็นเด็กน้อยอีนางอีหลาเอาตามถนัดแล้วลูกว่าต้องไปฟังแม่ฟังก็เอาทองของหนูอันใดมันสิมวนหนูว่าไปคัน แม่นบ่ต้องว่ามาบอกกันตอนนี้ เขาก็สร้างตัวก็ตามสร้างว่าอีหลาถนัดอันไหนบ่มีผู้หูน้ำลูกเอาว่าเอาก่อนของหนูแม่นมันจ่อแล้วอ่ะ
แล้วมาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ ปีนี้หนาวน้อจอยจอยบัดลมเป่าใบเม็ก บัดลมตีใบแค่ ได้แต่เวทนา โอ เขาผู้มีแฟนดวงคือสิอุ่นดอกในอก โตผัดนอนคนเดียวเดียวคือไปไหม เป็นสาวมา ยังบ่มีชายไกลมากายเพราะคนลน ตั้งแต่ไกลเนอบักโจรบ่ไกลไกลตารางสาร และลังเถือ อกโศกกันไว้หนาวสั้นข้างกับไต อกหัวใจเป็นทุกข์ ลูกผู้หญิงบ่หานว่าเอา บอกคือเขาเป็นแสงเสือแสงชายกาวผ่าน มันหากแสนกันดาน แนวเป็นเยียง เลือกบ่ได้ สิไปว่าโอ แห่งบ่ควร เด โอ้ ยโอ้ยเด นอ
ป้าอย่าเด้ย
จ้า
ท่านเจ้าเอาจังสีคือจะคิดอยากมีครูมาซ่อนเนาะแม่น้องฟังคำจ่าอยู่ในใจเจ้าเจ้าอย่าเหงาเจ้าอย่าเศร้ามาชุ่มสวนให้มันมวนเสด็จพ่อบ่อยู่แล้วให้ใจเจ้านั่นซื่นบานได้ป้าอย่าเด้อ
เอาจังสั่นบ่แม่นม
เอาจังสั้นตัวเนาะ
แม่น
จ้า
พระธิดา ออกมากกะสิอยากมีครูตัวเนาะมื้อนี้ได้โอกาสแม่นบ่
แม่ เสด็จพ่อบ่อยู่มาชุ่มสวนมื้อนี้
แม่น จ้า
พ่อมุเจ้าสิขาดนั่นแล้ว
เจ้าม่วนบ่
บ่ขาดดอกว่าบ่มีผู้เว้าเด้
เจ้าก็ย่านข้อขาด
อุ้ย
ยังว่าอยู่นั่นดิบ่ให้เอาลูกเอาผัวนั่นน่ะ
เสด็จพ่อว่าจังสั้น
จ้า
แต่ว่าเสด็จพ่อบ่อยู่เฮาก็บ่ต้องย้านถ้าฟ้าอยากมาส้มสวนสันตัวจ้า
แม่นม แม่นมขา บ่คือดอกเบิ่งดอกไม้ดูดอกนั่นก็งาม
ดอกอีหยังพ่อเด้ย
ดอกนี่ก็งาม
โอ้ดอกนี่ก็งาม
แม่นมนั่นเก็บมาห้อยให้พระธิดาเพราะได้ซึ้งใจแน่
พระธิดาอยากได้พวงมาลัยงามๆบอกไปนะ
อยากได้อยู่จ้า
จังสี่เด้อ อันสนมนั่งในกับสิพากันไปเก็บดอกไม้มาห้อยดอกไม้พระธิดางามๆไปเก็บดอกไม้มาห้อยให้พระธิดาเฮาเด้อสนมเด้อแม่นางน้องสิอยู่กับ
เก็บมาแล้วแม่นมเป็นผู้ห้อยห้อยแล้วสิมอบให้พระธิดาตัวละเนี่ย
พระธิดาดอก ฮะ แต่ว่าอยากถามอยู่นี่อยากถามอยู่ แม่นมนี่ซ่อมดูพระธิดาอยู่เดี๋ยวนี้นาเศร้าๆโศกๆเป็นจังไดคือบ่ซื่นบ่สวงเว้าให้แม่นมฟังแหน่
ระวังไว้โลดมุเจ้าน่ะคันอีพ่อรู้นะอีพ่อสิฆ่ามุเจ้าตายเบิ่งโลด
อีหล่าก็บอกกับแม่ กับใจบ่สบายแม่มาสวนก็บ่สบายเด้นางนมจักว่าเป็นจังไดอีหล่าก็บอกไปแม่นมจ๋า
นอนจังสิฝันหยังแน่บ่พระธิดาเพคะ เมื่อคืนนี้นอนหลับฝันเห็นงูได้แม่นม
นอนฝันดีบ่เมื่อคืนนี่พระธิดา
เมื่อคืนนี่ก็นอนฝันเห็นงูอยู่ในแม่นมจ้า
เว้ยสนมเว้ยฝันเห็นงูบาดเนี่ยเอาไว้เอาไปแม่นมสิเว้าให้ฟังว่าฝันเห็นงูมันเป็นจังไดเนาะแม่นมเนาะ
แม่นม อย่ามาซ่าเว้าอยู่นี่
ฮะ
เสด็จพอได้ยินบ่ข้อขาดบ่รับผิดชอบเด้เนาะแม่นบ่ ฟ้าวห้อยดอกไม้ฟ้าวห้อยมาไล่ให้พระธิดาเอาไว้สักก้อนความฝันนั่นน่ะ
โอ้ ที่ฝันต่างๆโอ้ฝันเห็นงูเอาไปเก็บดอกไม้มาห้อยเนาะทั้งพุ่น
บ่รับผิดชอบนะเด้ จ้าเก็บแล้วเพคะห้อยได้แม่นมเป็นคนห้อยพระธิดามานั่งบัดเนี่ย นั่งเพคะพระธิดา
ไปเก็บดอกไม้มาหลายๆเด้อแม่น้องสิเป็นผู้ห้อย
เอาดอกไม้มาดอกไม้เก็บดอกนั่นเก็บดอกนี้
เรามาว่านี่พวกสนมนางใน เราพอได้มานอนถึงห้องสวนอาอุทยานได้มาชมมาลาอยู่วางสวนโนมวลมา แม่น้องเอ้ย เจ้าไปเก็บทั้งพุ่นเด้อดอกสะเลเตเด้อ
ดอกนั้นก็น่ะ
ดอกสะเลเต
ดอกสะเลเต
อกสิเพ่พังหักพอมักไส้คนโกดอกสะเลเตสมัยเก่าทั้งนั้นดอกคำดวนดอกอมก็มี นั่นล่ะเก็บมาไล่มาห้อยพวงงามๆไปสากร ย้ำตะวันลดร้อนเฮาจังกาบโซบานสนอเจ้าโมสนม สนมนางในเอ้ย เจ้าซ่อมบ่เจ้าซ่อมบ่
เออกะซ่อมอยู่นี่ล่ะแม่นุ่มฟ้าวห้อยตัว
ลาซ้ำดูแล้วพระธิดา สั่งมาเป็นหน้าเศร้าๆในใจคงบ่เสื่อนแต่ว่าหลายวันคืนแม่นั่งนมซ้อมเบิ่งแล้วทั้งใจเจ้าเป็นจังได้ บัดเดียวมาห้อยดอกไม้ไปหาพ่อพญาเมือง แม่ของหังสิรอห้อยละอยู่ปางทางพล ยายใจทั้งสุนเศร้าบ่หวันเท่าให้เพิ่นสวง สนมเอ้ยเฮากันมาลายหลวงเก็บมาไล่ขึ้นสู่บ้านไปหาเจ้า แม่แลแม่เมือง ทอนางน้องเอ้ยโอ้ โอ้ เอ้ยลันนา
ห้อยดอกไม้แล้ว ห้อยดอกไม้แล้วบัดนี้เราไปเก็บต้นดอกอมดอกสะมังกันดันง่าเมียน พระธิดานั่งถามแม่นุ่มอยู่นี่เด้อเพคะ เดี๋ยวแม่นุ่มจะไปเอาดอกไม้ดอกสะมังกระดังง่าทั้งพูดมาห้อยอีกไป